ข็งแรง ดูเหมือนว่ามีแต่ความสุข ตลอดปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็คิดว่าปีต่อไปก็คงจะเป็นแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่า <laughs> เป็นคนที่อยู่หลายจังหวัดนะคะ แต่ว่าที่ที่อยู่นานที่สุดก็คือที่นี่นะคะ จะ สีคิ้วเหมือนเป็นบ้าน จะว่าเรือนตายก็บอกไม่ถูกว่ามันจะตายที่ไหน <laughs> ก็เป็นถึงจะไม่ใช่บ้านเกิด แต่ก็เป็นเมืองนอนนะคะ เรือนตายเอาไว้ก่อนค่อยพูดทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ 88 เข้า 89 นะคะ ก็ พยายามจะให้อยู่ถึง 90 เลข 9 ค่ะ แต่ว่ามีคนให้ 120 นะคะ ไม่ปฏิเสธ แต่ก็จะพยายามทำนะคะ
มีคนเลี้ยงหรือยังคะ
ก็ อาจารย์บอกว่า <laughs> อยู่ยังไง ก็อยู่แบบคนธรรมดาพื้นบ้านเนี่ยเราไม่ได้สูงส่งนะคะ กินอยู่แบบธรรมดาค่ะ จนกระทั่งเติบโตมาอยู่ที่สีคิ้วนะคะก็ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ถึงจะเป็นพยาบาลเป็นข้าราชการ เราก็อยู่แบบคนธรรมดานะคะ มีทุกข์มีสุขมี หลายๆอย่างเหมือนคนเรานี่แหละค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขก็อยู่ที่จิตใจเรานะคะ เราอยู่ เรารักบ้านรักเมืองรักพื้นที่รักเพื่อนบ้าน รักหลายๆอย่างนะคะ เรา เผื่อแผ่ความรักไปให้เขาแล้วเขาก็มอบความรักให้เรา ดีใจนะที่ทุกคนที่เจอวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็แสดงความรักความคิดถึงเช่นเดียวกับ ดิฉันจะว่าดิฉันจะว่ายายจะว่าย่าหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอยู่แบบธรรมดาไม่คิดอะไรมากนะปล่อยให้ชีวิตมีความสุขไปวันๆนะคะเราก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่กับลูกกับหลาน แล้วก็เช่น เหตุการณ์อย่างนี้ก็อยากให้ทุกๆคนคิดเช่นเดียวกันนะคะว่าเราจะอยู่อย่างมีความสุขกับลูกกับหลานกับเพื่อนบ้านนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนะคะ แล้วก็หลวงพ่อนะคะท่าน ที่เราเคารพนับถือนี่นะคะก็ได้ปกป้องคุ้มครองชาวสีคิ้วแล้วก็ชาวโนนกุ่มเหนือใต้นะคะให้อยู่อย่างมีความสุขข้อสำคัญ ขอให้ประเทศไทยผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ